ต้องรีบกลับไปทำก่อนนะ
ใช่
เหนื่อย
พี่ไบร์ทไปทูใช่ไหมหนู
ฉันถ่ายไม่ไหวแล้วเหนื่อย
เขาให้ตามได้ไหมมีคนไปว่าจะไปรอ
ได้ที่ทูอ่ะ
ได้เนาะ
โปรเจกต์สำคัญแต่ไบร์ทไม่บอกนะ
เฮ้ยไบร์ทอุบไว้เป็นความลับเหรอ
ไม่รู้อะไร
เฮ้ยมันมีแต่คนเสียงคุณภาพอ่ะพัชดา
ยังไม่รู้เลยอะไร
ไหน
กระซิบกันบ้างก็ได้นิดนึงไงอย่า
ปากกาอยู่ไหน
อันนั้นนะ เหนื่อย
เหนื่อยทำบอกแล้วให้รอลิฟต์แป๊บเดียว
ไป
ไป
ไปเรียนนะ
คืนปากกา
อ๋อโอเค
<laughs> คืนคืนปากกาก็ด้วย
เจอกันจ้าขอบคุณมากครับทุกคนวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับครับผม
เจอกันที่ไหน
บ๊ายบาย
เจอกันที่ไหนอะ
ออฟฟิศไง
ออฟฟิศ <laughs> เจอกันที่ออฟฟิศไง
ไบร์ทของไบร์ทนี่สแตมป์สแตมป์ยาวเลยเหรอ
ถอยเลย
ไอ้บัตรกับรถเนี่ยเขาสแตมป์ยาวเลย
ศิลปินไง ถอยหลังได้ใช่ไหมข้างหลังว่างใช่ป่ะ ถอยยาวเลย โอ้โห ดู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 โอ้โห เดี๋ยวไหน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 ขอดูไฟรถเขาหน่อย โอ้โห ครับผมบ๊ายบายครับ หลบหน่อยพี่เก๋เดี๋ยวน้องจะเหยียบเราเอา อ้อนถอยมา
ปูไปทางไหน
ดูดูไฟรถ
ไหน แล้วแล้วไปทางไหนอ่ะ
อ้าว
ไบร์ทกลับรถทันที
เฮ้ยไบค์กลับรถเลยเหรอ
ไม่กลับแล้วไบร์ทจะออกนี่ไงลงเลย
อ๋อ
เราก็ต้องมาฝั่งนี้ ว่ามีมีนี่ป่ะ
บายบาย